ผมคือผู้สะสมตูดและแสวงหาตูดที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ วันนี้ผมจะมาหาให้พบ ด้วยไม้จิ้มฟันของผม ผมจะเสียบตูดที่ดีที่สุด โอ๊ย เจ็บ <laughs> รู้สึกว่าฉันจะพบเป้าหมาย2ตัวแล้วสินะ เอาละ ได้เวลาทดสอบกันแล้วว่าตูดมันดีหรือเปล่า มานี่ นี่ เนี่ย ตูด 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 ต้องเป็นของข้า ตูดหนึ่ง ตัวที่สอง เร็ว เร็วจะตาย เดี๋ยวค่อยเอาไปทดสอบอยู่ที่บ้านกันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ขอกลับบ้านก่อน <laughs> เอาล่ะ ดูเหมือนว่าข้าจะเจอแล้วหนึ่งศพ เอ้ยหนึ่งตูดสิ เอาตัวแถม ตัวแถมสินะ เจ้าคือตัวแถมสินะ เดี๋ยวก่อนให้ข้าตั้งหลักก่อน เอาละ ได้เวลาเช็คของ เอ้ย ไม่เห็นดีเลยวะ ใช้ไม่ได้ว่ะ เออ แมวแมวแมว เอาละตอนนี้ก็มีตูดรอข้าแล้ว เปิดอันติ ตูดต้องเป็นของข้าผู้เดียวเท่านั้น เอาเจ้าไม่ถอยเหรอ ตูดก็ต้องเป็นของข้าอีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> เสียใจด้วยแล้วกันนะพวกแก แม่รู้สึกว่าตานี้จะมีคนแค่แจกตูดเยอะจริงๆนะเนี่ย เอาละพวกแกสองคนน่ะ สังเวยกับข้าซะ ตูดงอนๆของพวกแกน่ะ ข้าจะไปให้หมดเลย <laughs> เอาละแบทแมน เจ้าก็ มันไปแล้ว โอ้ย อดเลย ทูแลนก็ได้ ทูแลน เจ้าต้องเป็นของข้าแล้ว โอ้ย อันนี้แหละ ไอริกลับมานี่ เจ้าเป็นของข้า ไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อ ตาย ต้องเป็นของข้า ตูดเจ้านี่มันช่างหนาจริงๆ ข้าเจาะไม่เข้า เอาละเจ้าก็แล้วกันนะ ข้าเลือกเจ้า ตายแล้วรู้สึกว่าหอกจะแทงไม่เข้าตูดซะแล้วเลย ต้องเอาไปเหลาซะแล้ว หอกนี่มันก็เริ่มทู่แล้วด้วย เอาละ เจ้าต้องเป็นของข้า ช่างงอนซะเหลือเกิน เอาละรู้สึกว่าจะมีคนต้องเป็นของข้าอีกคนนึงแล้วสินะ ใครดีเอ่ย เจ้าก็แล้วกัน ถึงจะมันซ้ำกันก็เถอะแต่ข้าก็ชอบ เอาละ เจ้าก็อีกคนนึง อย่ามาหลอยตูดข้า ข้าคือผู้ จะพิชิตตูดเจ้าคนเดียวเท่านั้น อะ ตาย ตาย กูตาย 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 ถอย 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 การที่จะหาตูดแต่ละตูดมาสะสมนี่มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ ลายต่อไปใครดีล่ะ ทูเลนเหรอ ไม่ใช่เจ้า แบทแมน ทูเลน เจ้าต้องเป็นของข้า เอาละรู้สึกว่าจะมีการชิงตูดกันเกิดขึ้นอีกแล้ว ข้าต้องไปแจม โดนใครแต่นั่นนะ ข้าจะเอาไม้เสียบเจ้าให้ทะลุเลยล่ะ รอก่อนเถอะ เฮ้ย เอ้ย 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 ตายดิวะ ตายวะ หนาจังเลยตูดมึงเนี่ย ตาย ตาย ตายสิ แกก็ได้ ฮ่า ตาย และข้าจะชำแหละตูดเจ้ามาเป็นรางวัลของข้า
Strictly business, nothing personal.
บัฟแดงของข้า เฮ้ย มีคนมา อะ จะโดนอัดตูดขึ้นเหรอ อ๋อ โอเค ไม่กล้าสินะ ยังอ่อนหักไป เจ้าน่ะไม่รู้จักข้าดีพอ ข้าอัดตูดมาหมดแล้วทั้งคีปป่าทั้งมังกร แล้วก็ดาร์คสเลเยอร์ เจ้าน่ะมันยังได้ประสบการณ์ยิ่งนัก อ้าวเฮ้ย เฟล ไม่ได้มังกร ตายแล้ว เพื่อนรัก เอาละในขณะนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนหลุดเดี่ยวที่เลนบน ได้เวลาที่ข้าจะสังหารเจ้าและชำแหละเจ้าแล้ว เอาตูดของเจ้ามาซะ อันนี้ขออีกทีเนี่ย เออ อ้า ลาดอีกแล้ว เราจะเอาสร้างไหนชำแหละวะ มาเลยการได้แล้ว รีบ กลับบ้าน จะกลับบ้านแล้ว เร็วๆ คลิปจบ รีบจบ ตูดนี่พอแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้ ดูสวยมากเลยแก๊ก ไม่อยากตาย อยากกลับบ้าน เช็คของก่อน เร็ว รีบจบบ้าน โอ้ เข้าไม่ได้ เคลียร์เลนบนก่อน ข้าต้องรีบจบบ้านแล้ว ข้าต้องไปเช็คของ เดี๋ยวมันจะเสียซะก่อน เอาละ จบต่อไปใครดี รีบจบเถอะ รีบจบเถอะ ข้าได้ไปเช็คของ ของข้ามันสำคัญมากสำหรับข้า เอาละ รีบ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  คีบรีบเข้าดิ เดี๋ยวซื้อรองเท้าให้คีบคนละคู่เลยแหละ เอา ของแถมก่อนกลับบ้าน ตาย เออ นั่นแหละ ได้เวลากลับบ้านเช็คของแล้ว ทุกคนครับ มันเป็นการแสดงนะ ไม่ต้องคิดมาก ขอบคุณที่ดูครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปละ ผมอายมาก <laughs>